สวัสดีค่ะน้ามานพัทรอากานะคะหรือล้หลานๆเขาจะเรียกกันว่าปาติมนะคะเมื่อตอนอายุประมาณ20ก่กว่าได้ประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มหัวเข่ากระแทกพื้นได้ไปหาหมอหมอก็บอกว่ากระดูกอ่อนของข้อเข่าเนี่ยมันร้าวเวลามันปวดขึ้นมามันเหมือนมันเหมือนกระดูกจะแตกอะคะ่ะมันเดินไม่ได้เลยนะ นั่งก็ไม่ได้แบบต้องนอนเรานอนเนี่ยเราต้องนอนแต่แขงท่าข้างเดียวขยับขาไม่ได้แบบถ้าจะลูกมาเนี่ยต้องแบบสุดๆเลยทรมานสุดๆนะคะไปเดินซื้อของเราจะต้องเกาะไอ้รถเข็นนะ่ะเพราะว่าถ้าไม่เกาะเราเดินไม่ได้มันปวดขาแล้วเราก็แบบไม่ชอบถือไม้เท้าเพราะมันดูแก่นะคะเราก็ไม่ใช้เราก็ใช้แบบเวลาเราไปเดินกับลูกอนะก็จะเกาะแขนเขาโดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราปวดจนสปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนซึ่งเราเคยรู้จักมาคบกันมา20กว่าปีก็ได้มาเที่ยวที่บ้านช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราปวดที่สุดเลยเราแทบไม่อยากจะไปเปิดประตูให้เขาเลยนะคะเขาเข้ามาเข้าเปิดเข้ามาแล,แล้วเขาถามเอาพี่ทําไมพี่ยังไม่หายอีกเหรอก็บอกใช่ก็เขาก็อธิบายเกี่ยวกับโพลิตินนะคะเราตอนนั้นนะหูเราไม่ได้ฟังโพลิตินแต่เรามองที่เขาควักมา3ขวดว่าเขาบอกตัวนี้มันสามารถช่วยได้น,นะพี่ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็แค่ทานครั้งละ3เม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นแค่นั้นเองมันดีขึ้น3วันเนี่ยแล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ออกกําลังกายช่วยด้วยเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับโรคก,กระดูกเกี่ยวกับเส้นเนี่ยเราต้องช่วยกันโดยการออกกําลังและอีกหนึ่งอย่างนึงเราก็อายุเยอะแล้วเราจะมานั่งนั่งนอนๆมันไม่ได้ค่ะมันก็ทําให้เราดีขึ้นเร็วสามารถไปเดินทางไปที่โน่นที่นี่เราอยากจะไปได้ ทุกปีลูกพาเที่ยวต่างประเทศเขาเดินไม่ใช่น,น้อยเขาชอบเดินช้อปปิ้งเราก็ไปกับเขาได้ตอนนี้แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าณเวลานี้สุขภาพเกือบร้อดีหมดค่ะนอกจากบางทีไปหกลมมั่งอะไรบ้างอย่างนี้ก็เลยอาจจะมีเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับขาแล้วก็ใช้ตัวโพลิติงของเราเนี่ยดูแลนะคะ